สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Toon Tenet ในวันนี้เรื่องที่เราจะเล่าจะเป็นเรื่องราวเส้นทางของการ์ตูนในดินแดนพญาอินทรีอย่างสหรัฐอเมริกา ที่แม้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงออกก็ตาม แต่กับเส้นทางของสิ่งที่เรียกว่าการ์ตูนนั้น มันไม่เคยง่ายเลย แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันก็ตาม อย่างแรกครับ เราคงต้องมาเริ่มกันด้วยคำถามที่ว่าการ์ตูนคืออะไรกันแน่ ถ้าวิเคราะห์กันแบบย้อนไปตั้งแต่สมัยก่อน ดั้งเดิมคำนี้มาจากคำว่าคาโตเน่ ในภาษาอิตาลีมีความหมายว่ากระดาษหรือการ์ดแผ่นใหญ่ บริบทจะสื่อถึงการวาดภาพสำหรับเตรียมการที่จะใช้ทำงานจิตรกรรมด้วยเทคนิคเฟรสโกหรือปูนเปียก และยังรวมถึงการเตรียมภาพสำหรับการลงสีน้ำมัน หรือการเตรียมลายของสิ่งทออีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อกาลเวลาผ่านไป ความหมายของคำนี้ก็เกิดขึ้นในบริบทอื่นๆ ไม่ได้หมายถึงแค่ภาพนิ่งบนผนังหรือแคนวาส แต่เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ อาจจะเป็นงาน ทรี ดี ก็ได้ ซึ่งแต่ละประเทศก็ได้มีการเรียกการ์ตูนในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ไปที่ฟากฝั่งของโลกตะวันตกครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักคำนี้ comic ซึ่งแท้ที่จริงแล้วที่มาของคำนี้มีมาอย่างยาวนานมากแล้ว ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบหก มาจากคำว่า komikos ในภาษากรีก ที่มีความหมายว่าสนุกสนาน สื่อถึงการแสดงอะไรที่มันออกมาในเชิงตลกขบขันสนุกสนานตามชื่อของมัน โดยในช่วงแรกส่วนใหญ่คำนี้จะถูกใช้กับพวกบทละคร การแสดง หรืองานวรรณกรรมด้วยซ้ำ จนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า จึงเริ่มมีการใช้งานคำนี้ เพื่ออธิบายสื่อถึงความบันเทิง ในรูปแบบของสื่อสิ่งพิมพ์ ที่มีรูปภาพและข้อความอธิบาย ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของการ์ตูนช่องนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ เส้นทางของคอมิกกว่าจะพัฒนามาจนถึงแบบในยุคปัจจุบันนี้ มันไม่ง่ายเลยครับ อาจจะเพราะด้วยความที่จุดประสงค์ของการใช้งานการ์ตูนเนี่ย มันกว้างมาก ตั้งแต่การใช้เป็นสื่อเพื่อความบันเทิงสำหรับเด็กๆ หรือแม้แต่การเผยแพร่อุดมการณ์ทางการเมือง รวมถึงการอ้างความชอบธรรมของแต่ละประเทศในช่วงสงครามก็ยังถูกใช้ ด้วยความหลากหลายของหนังสือการ์ตูน จึงไม่แปลกเลยที่สิ่งนี้จะถูกเพ่งเล็งและถูกมองอย่างอคติจากทั้งผู้ใหญ่และทางภาครัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา ดินแดนแห่งเสรีภาพที่วงการคอมิกถือว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ในความเติบโตอย่างมากนั้นก็เกิดกระแสต่อต้านมากขึ้นตามมาด้วยเช่นกัน มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องตลกนะครับ แต่ว่าความสร้างสรรค์และความอิสระของการนำเสนอ comic ในช่วงเริ่มต้น มันได้นำพามาซึ่งข้อกำหนดมากมายหลังจากนั้น โดยเฉพาะในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เริ่มมีการปรากฏตัวของ crime comic การ์ตูนแนวอาชญากรรม ซึ่งก็มีจิตแพทย์จำนวนมากที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านอย่างจริงจัง ภายหลังการ์ตูนในสหรัฐอเมริกาณช่วงเวลานั้น ยังต้องถูกตรวจตาเนื้อหา และต้องได้รับการรับรองก่อนจะวางจำหน่าย ยกตัวอย่างครับในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ก็มีการพิจารณาคดีของคณะอนุกรรมการวุฒิสภา เกี่ยวกับเรื่องการกระทำผิดกฎหมายของเยาวชน โดยมีการโฟกัสไปที่เรื่องราวของหนังสือการ์ตูน comic ที่พูดตรงๆ การประชุมครั้งนี้ มันคือการมุ่งเน้นไปที่การมองหาปัจจัยที่พวกเขามองว่าเป็นความชั่วร้ายของหนังสือการ์ตูน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ The Comic Code Authority หรือ ซี ซี เอ องค์กรตรวจสอบเนื้อหาหนังสือการ์ตูนที่สร้างความยุ่งยากไม่น้อย ให้กับหนังสือการ์ตูนหลายเรื่องในช่วงเวลานั้น เพราะบางทีครับ แค่เนื้อหาที่มีการชกต่อยหรือว่ายาเสพติด ต่อให้จะเป็นการพูดการต่อต้านสิ่งเหล่านี้ก็ตาม แต่ถ้ามีการกล่าวถึงออกมา ก็อาจจะทำให้หนังสือการ์ตูนเล่มนั้น ไม่ได้รับการอนุมัติ และต้องนำไปแก้ไข อย่างไรก็ตามครับ ในปัจจุบันนี้ บทบาทของไอ้เจ้าองค์กร ซี ซี เอ เนี่ย มันก็ลดลงมากแล้ว อาจจะเพราะการเปลี่ยนแปลงทางความคิดที่คนในสังคมก็มีการเรียกร้องการแสดงออกในสิ่งต่างๆ ให้มันเสรีมากขึ้น การดูแลสื่อต่างๆก็ดีมากขึ้นแล้ว มีการจัดเรตติ้งจำแนกความรุนแรงในสื่อต่างๆ ที่มันชัดเจนในแต่ละช่วงอายุอยู่แล้ว อะไรที่มันดูเป็นการตัดสินเนื้อหาด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย มันก็เลยจะไม่ค่อยมีอีกต่อไป บวกกับต้องยอมรับว่าประเภท comic แนวซูเปอร์ฮีโร่เป็นตัวที่ทำให้ comic ได้รับการยอมรับในระดับสากล เพราะได้รับการดัดแปลงเป็นหนังที่ก็ประสบความสำเร็จกลายเป็นกระแสหลักของวงการภาพยนตร์ในเวลานี้เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับ แนวคิดของคนในสังคมปัจจุบันก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดที่มองการ์ตูนในเชิงอคติแบบสมัยก่อน แนวคิดที่เป็นลบเกี่ยวกับการ์ตูนก็ยังคงมีอยู่ และมันก็เกิดปัญหาขึ้นกับการ์ตูนประเภทมังงะ ที่ผมและเชื่อว่าท่านผู้ชมอีกหลายท่าน ต่างก็หลงรักมัน มังงะครับเรียกกันแบบง่ายๆก็คือการ์ตูนช่องเหมือนกัน แต่เป็นการ์ตูนจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง โดยช่วงแรกในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่มังงะเพิ่งเริ่มเข้าไปในอเมริกาเนี่ย มันไม่ได้รับความนิยมขนาดนั้นหรอกครับ ด้วยงานภาพที่ไม่คุ้นตาพวกเขา ลายเส้นก็แปลกๆ แถมสีก็แทบจะไม่มี แล้วนี่มันหนังสืออะไรเนี่ย ทำไมต้องอ่านแบบกลับหัวกลับหาง อย่างไรก็ตามครับ เมื่อมีการพัฒนาปรับมังงะ ให้เป็นในรูปแบบที่เข้ากับสากลมากขึ้น วางหน้าใหม่ให้อ่านจากซ้ายไปขวาแบบคนตะวันตก ลายเส้นที่อาจจะไม่คุ้นตา แต่ว่าเออ ดูๆไปลายเส้น มันก็มีหลากหลายดีนะ ตั้งแต่ลายเส้นสบายตาอ่านง่าย ไปถึงลายเส้นที่หนาแล้วก็หนักแน่นสุดๆ แถมราคามันก็ดูดีกว่าเยอะเลย เรียกว่าคุ้มมากเลยทีเดียวเชียวครับ มีให้อ่านแบบจุใจซะเหลือเกิน ตั้ง สองร้อย กว่าหน้า จนทุกวันนี้ครับ มังงะได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกา และได้รับความนิยมมากกว่า comic ไปแล้ว นอกจากนี้ด้วยความเป็นมังงะเองก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า เพราะหากเราจะเริ่มอ่านมังงะเรื่องเก่าๆ หรือตีพิมพ์มานานสักเรื่องหนึ่งเนี่ย เราสามารถที่จะเริ่มอ่านตอนไหนก็ได้ เพราะทุกเรื่องมันไม่ได้ยาวหรือมีการ reboot เนื้อหาบ่อยแบบการ์ตูน comic โดยเฉพาะรูปแบบที่เป็นที่นิยมอย่าง comic ซูเปอร์ฮีโร่แหละนะครับ แต่ผลจากการที่มังงะได้รับความนิยมขึ้นมา มันก็เหมือนกับสิ่งที่ comic เคยเจอ คือโดนคนจับตามอง แต่ในเวลานี้มันไม่ได้มีเรื่องกระแสการต่อต้านการ์ตูนที่เป็น mainstream ในสังคม หรือมีองค์กรแบบ ซี ซี เอ อีกแล้ว หากแต่สิ่งที่เป็นตัวขัดขวางการมีอยู่ของมังงะ โดยส่วนมากแล้วจะมาจากกลุ่มครูบาอาจารย์ หรือผู้ปกครองที่มองว่าเนื้อหามันไม่เหมาะสมกับเด็กๆ ซึ่งในช่วงหลายปีมานี้ ก็มีข่าวทำนองนี้ออกมาบ่อยครั้ง ยกตัวอย่างเช่น เราไม่ต้องการให้นักเรียนคิดว่าการฆ่าครูของพวกเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เอง Elmbrook School District โรงเรียนทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐวิสคอนซิน ที่ตัดสินใจนำมังงะเรื่องหนึ่งออกจากระบบ e-library ของโรงเรียนเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากเกิดการร้องเรียนจากกลุ่มผู้ปกครอง และประเด็นที่ทำให้เกิดประโยคที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มาจากมังงะเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอย่าง Assassination Classroom มังงะเรื่องนี้ทำให้กลุ่มผู้ปกครองของเด็กๆในโรงเรียนนี้บางส่วน เกิดความกังวลใจเกี่ยวกับการที่มังงะเต็มไปด้วยภาพของนักเรียนที่ถือปืน โดยคุณเจนนิเฟอร์ปิปปิน ประธานของ Mom for Liberty แห่ง Indian River County องค์กรไม่แสวงหากำไรที่สนับสนุนสิทธิของผู้ปกครองในโรงเรียน เธอเป็นคนกล่าวประโยคข้างต้นนั่นแหละครับ ที่บอกว่าไม่ต้องการให้นักเรียนคิดว่าการฆ่าครูเป็นเรื่องปกติ ยังมีการกล่าวโยงไปถึงเหตุการณ์ยิงในโรงเรียนทั่วสหรัฐอเมริกา ว่าการ์ตูนเรื่องนี้อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องและทำให้เกิดเหตุการณ์น่าสลดใจต่างๆขึ้นมาก็ได้ ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกากันบ้างครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน องค์กรในย่านพอร์คเคาน์ตี้ รัฐฟลอริดา ที่ชื่อว่า Citizen Defending Freedom ได้ประกาศว่าจะดำเนินการแบนมังงะเรื่องนี้ครับ Assassination Classroom โดนอีกแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างโจ่งแจ้ง และอาจส่งเสริมการใช้ความรุนแรงต่อครูโดยการใช้ปืน เช่นกันกับประเด็นก่อนหน้านี้ และในอีก สองสาม เดือนต่อมา ก็มีความพยายามจากคุณป้าที่ชื่อว่า ยิฟวอนสแต็ก วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เธออาศัยอยู่ในย่านนี้ และเธอมีความพยายามอย่างมาก ที่จะให้มังงะเรื่องนี้ถูกแบนจากห้องสมุดในโรงเรียนมัธยมท้องถิ่นทั้งหมด โดยทาง แอล เค แอล ดี Now สื่อท้องถิ่นที่นำเสนอข่าวนี้ ก็ได้มีการไปสอบถามคุณอีฟวอนว่า ตัวเธอเองเนี่ยเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้หรือไม่ หรือเธอมีลูกหลานในโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่า แต่ตัวเธอเองครับก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงการตอบคำถามกับพวกเขา แต่ข้อมูลจากคำร้องของเธอก็จะคล้ายๆกับเรื่องที่พูดก่อนหน้านี้แหละครับว่า มันก็ยังวนเวียนกับเรื่องความรุนแรงจากภาพที่มีเด็กนักเรียนพยายามใช้มีดและปืนมาโจมตีใส่อาจารย์นั่นแหละ แต่ก็นะครับ ในมุมจากคนที่เคยอ่านมาแล้วอย่างเราๆ ก็คงจะรู้สึกขำ เพราะฟังแค่นี้ก็รู้เลยว่า เธอน่าจะไม่เคยอ่านเนื้อหาของ Assassination Classroom หรือห้องเรียนลอบสังหารเลย และอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนื้อแท้ของการ์ตูนเรื่องนี้ คือการสอนให้เด็กได้รู้จักเคารพคุณค่าของตัวเอง ซึ่งประเด็นที่คล้ายกันนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่การ์ตูนเรื่องนี้ หรือแค่ในสองรัฐนี้ ที่เมืองฮูสตันครับ เมืองที่มีประชากรมากที่สุดในรัฐเท็กซัส ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา หากลงพื้นที่ไปยังเขตการศึกษาอิสระคลาย ที่มีโรงเรียนอยู่มากกว่า ห้าสิบ แห่ง ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนครับ เพิ่งมีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องที่โรงเรียนในพื้นที่นี้กำลังมีความพยายามเรื่องการจัดการนำหนังสือออกจากห้องสมุด เราต้องให้ความเป็นธรรมนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ห้องสมุดจะมีกระบวนการกำจัดหนังสือบางเล่มออกไปตลอดเวลา ไม่ว่าจะเพราะว่าหนังสือเหล่านั้นมีความเสียหาย หนังสืออาจจะมีซ้ำกันมากเกินไป หรือข้อมูลหนังสือมันตกยุคไปแล้วใช้อ้างอิงอะไรไม่ได้ หรือเรื่องที่เนื้อหาหนังสือมันไม่เหมาะสม ก็ต้องมีการกำจัดออกไปเพื่อเปิดรับหนังสือใหม่ๆเข้ามาแทน โดยตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ มีการเปิดเผยว่าเขตการศึกษาอิสระคลายนี้ มีการนำหนังสือออกไปแล้วกว่า สามพัน เล่ม จากโรงเรียนมัธยมทั้งหมดในพื้นที่นี้ครับ แต่ประเด็นที่มันน่าสงสัยก็คือ ประเด็นของมังงะเรื่อง Assassination Classroom Black Butler Soul Eater และมังงะอื่นๆรวมถึง comic ในบางเรื่อง ดันอยู่ในรายชื่อของหนังสือที่ถูกกำจัดออกไปด้วย และเหตุผลนั้นไม่มีครับ เป็นความลับ เพราะว่าหนังสือเหล่านี้ไม่ได้มีเหตุผลใดที่ถูกระบุเอาไว้ในเอกสารถึงสาเหตุที่ต้องนำออกไปเลย และหากจะพูดถึงเหตุผลที่หนังสือส่วนมากถูกนำออกไปในกรณีอื่นๆนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาไม่เหมาะสมที่ระบุไว้ในรายงานเนี่ย ส่วนมากหนังสือต่างๆถูกนำออกไปเพราะว่ามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเพศ เรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส ลัทธิชาตินิยมของคนผิวขาว แนวคิดเรื่องการทำแท้งเสรี หรือประเด็นอ่อนไหวต่างๆในสังคม ซึ่งมันก็ดูห่างไกลจากเนื้อหาของการ์ตูนหลายเล่มที่ถูกนำออกไปมาก คิดได้อย่างเดียวแหละว่า มันคงเป็นเรื่องความรุนแรงกับการที่มีภาพของอาวุธอีกแล้ว แต่อาจจะด้วยเหตุผลหรือการกลัวกระแสต่อต้านอะไรหรือเปล่า จึงไม่ได้ใส่เหตุผลระบุไว้ และตัดสินใจนำออกไปอย่างเงียบๆ แต่อย่างน้อยครับก็มีข้อมูลที่หลุดออกมา ที่พอจะทำให้เรายิ้มได้ว่า ในระหว่างการประชุมเกี่ยวกับเรื่องหนังสือที่ถูกนำออกเหล่านี้เนี่ย มีผู้ปกครองคนหนึ่งในเขตพื้นที่นี้กล่าวขึ้นมาในการประชุมว่า ฉันขอให้มีการนำหนังสือเหล่านี้ออกไป คุณน่าจะรู้สึกแย่นะ ที่มีหนังสือพวกนี้อยู่ในห้องสมุดโรงเรียนของลูกหลานเรา นั่นแหละครับ เมื่อมีผู้ปกครองคนหนึ่งพูดออกมาแบบนี้ ผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งสวนกลับไปเลยว่า สิ่งที่เราไม่ต้องการที่สุดเนี่ย ก็คือคนที่มาบ่นเกี่ยวกับหนังสือที่ตัวเองไม่เคยอ่านนะ ตรงจุดนี้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกดีนะครับว่า ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ทุกคนจะเหมือนกันหมด แต่ท้ายที่สุดมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ และก็กลายเป็นว่าหนังสือการ์ตูนหรือหนังสืออะไรก็ตามของเด็กๆในโรงเรียน ก็ถูกเอาออกไป โดยที่ผู้ใหญ่ที่เอาออกไปเนี่ยอาจจะไม่เคยอ่านมาอย่างดีด้วยซ้ำ ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่าแม้แต่ในประเทศที่ระบบการศึกษามาพัฒนาไปไกลแล้ว แต่ปัญหาเรื่องทัศนคติของผู้ปกครองหรืออาจารย์บางคน ก็อาจจะไม่ต่างจากบ้านเราเลยก็ได้ ก็คงเป็นอะไรที่เป็นศีลธรรมไปแล้วมั้งครับ สำหรับมุมมองของคนที่มันต่างยุคต่างสมัยกัน อย่างไรก็ตาม หากเลือกได้ ผมก็หวังว่ามันจะมีวิธีการแก้ปัญหา ที่ประนีประนอมและคิดถึงเด็กๆมากกว่านี้ เพราะคิดไปหากตอนผมเด็กๆ ผมมีหนังสือสักเล่มหนึ่ง ที่เวลาเครียดๆ เวลาคิดถึงมัน ผมมานั่งอ่านมันได้เป็นประจำ วันหนึ่งผมเดินไปที่ชั้นหนังสือชั้นเดิม แล้วมันหายไป โดยที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหายไปได้ยังไง ผมเองก็คงรู้สึกเหงาและเสียใจไม่น้อย และอย่างไรก็ตามครับ แม้ความต่างของเจเนเรชันจะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองต่อสิ่งต่างๆไม่เหมือนกัน แต่ที่จริงแล้วผมเชื่อว่าที่ผู้ใหญ่เข้ามากะเกณฑ์หลายสิ่งหลายอย่างกับเด็กๆ เหตุผลมันก็เพราะมาจากความรัก ความอยากให้เด็กๆ ความอยากให้ลูกหลาน โตไปได้ดีในแบบสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไม่เช่นนั้น พวกเขาก็คงไม่มาใส่ใจแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆของเด็กๆ เพราะงั้นหากมันเป็นการกระทำที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความรักและความห่วงใย บางทีผู้ใหญ่ก็น่าจะลองคิดถึงหัวใจของเด็กๆ ที่โดนพรากของรักไปด้วย และไม่ได้พูดถึงแค่ในอเมริกานะครับ แต่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแก่เด็กในโรงเรียนของประเทศไทยเราด้วย เอาละครับ คิดเห็นอย่างไรกับคอนเทนต์นี้ ก็มาคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันได้ และถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ sub ให้กับช่อง วายโอ วายโอ และฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ หากใครอยากติดตามข่าวสาร หรืออ่านบทความเกี่ยวกับอนิเมะ ก็สามารถไปได้ที่ Facebook Fanpage เสพติดการ์ตูน by Whyoyooh ได้ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ